ในที่สุดครับ Garten of Banban ก็ได้มาลงใน Minecraft Marketplace เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยผู้สร้างก็ตามนี้เลยครับ Two Magic Creations นะครับ ซึ่งผมไปดูแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นผู้สร้างที่ทำอะไรหลาย ๆ อย่างมากมายนะ ซึ่งก็มีผู้ซื้ออยู่เยอะเหมือนกัน ดังนั้นก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าผลงานของ อ่า Two Magic Creations เนี่ย น่าจะค่อนข้างดีแน่นอนครับ แล้วก็มานั่งดูในส่วนของตัวภาพ screenshot ครับ แต่ละอันเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีทั้งนั้นเลยนะฮะ เผลอๆเนี่ยอาจจะดีกว่าต้นฉบับอีกมั้งนะครับ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าว่า Garten of Banban Chapter แรกนะครับ หรือว่าภาคแรกใน Minecraft จะเป็นยังไง ไม่ต้องเสียเวลามากครับ เราไปดาวน์โหลดกันเลยดีกว่าฮะ ไป เอาจริงก็น่าเสียดายเหมือนกันนะ คือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าไอ้ Garten of Banban เนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกับ Huggy and Friends นะครับใน Minecraft แต่ว่าอันเนี้ยดูแล้วนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นเหมือนกับให้เราเนี่ยไปเล่น Garten of Banban ภาคหนึ่ง แต่ว่าใน Minecraft เฉยๆ ผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะเอา Garten of Banban มารวมกับ Poppy Playtime ไม่ได้ละ โปรเจกต์ร้อยวันที่เอา สอง เกมนี้มารวมกันก็คงต้องเจ๊งไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โปรเจกต์ร้อยวันยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นการเล่นแค่ Poppy Playtime เท่านั้นนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาสร้างโลกกันเลยดีกว่าครับผม ไป นอกจากนี้ครับ Garten of Banban x Minecraft ในครั้งนี้เนี่ย มันก็ยังมีในส่วนของตัว skin ให้ได้ซื้อกันด้วยนะครับ ดังนั้นหากใครก็ตามที่อยากจะลองซื้อ skin นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเหล่าแบนแบนนะครับ Jumbo Josh นะแบนบาลีน่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปซื้อได้เหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาโผล่กันที่โลกของ โอ้โห Garten of Banban เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ Euphoric Butter กับในส่วนของตัว Two Magic Creations นะครับ ไม่รู้ว่าเรียกชื่อถูกหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ เราต้องลงไปด้านล่างใช่ไหม นี่ครับ อือหือ และเราก็ต้อง อุ๊ text menu คืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน ลองเข้าไปดูซิ เข้ายังไงเอ่ย อันนี้คือเราต้องเริ่มเกมยังไงฮะ โอเคครับ กลับมาละ ไอ้ footage ที่ทุกคนเห็นเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ย มันคือ footage ที่มีปัญหานะครับ ก็คือผมเนี่ยไม่สามารถกดเริ่มเกมได้เหมือนกับคนอื่นเขา ซึ่งเอาจริงๆในตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดเพราะอะไรกันแน่นะครับ แต่ว่าผมตัดสินใจที่จะทำการลบ Minecraft Bedrock แล้วก็ลงใหม่อีกหนึ่งรอบ แล้วมันก็สามารถเล่นได้ครับ แต่ว่ามันมีปัญหาตามมาหลังจากนั้นด้วย แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง มา เดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่าครับผม นี่ ตอนนี้ครับ เบื้องหน้าของเราเนี่ยก็มีการเขียนว่า แบนแบน Kindergarten แล้วนะฮะ มันก็คือโรงเรียนอนุบาลแบนแบนนั่นเอง ซึ่งนี่น่าจะเป็นครั้งแรกครับที่ให้เราเนี่ยสามารถเห็นภายนอกนะครับของโรงเรียนแห่งนี้ได้นะฮะ ซึ่งก็เอาจริงแล้วเหมือนกับโรงเรียนธรรมดาทั่วไปเลยเนาะ แต่ว่าพวกเราก็รู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าด้านในนั้นมันจะต้องเป็นอะไรที่โกลาหลอย่างมากแน่นอน มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ ใช้นาฬิกาเพื่อเคลื่อนเวลา อ่ะ ไหนลองดูซิ กดใช้ยังไงเอ่ย กดคลิกขวาเหรอ อืม แล้วก็มีการเปลี่ยน เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นี่มีการเอาไม้มาวางนะฮะ ประตูมีการเปิดนะครับ อ่า มีการขยับอะไรก็ไม่รู้นะ มีการขยับเก้าอี้ปะใช่ไหม และไฟก็ดับลงครับ และเราก็ได้เข้ามาที่โรงเรียนแห่งนี้แล้วนะฮะ โอ้ กราฟิกสวยมากๆนะครับ อันนี้คือเหมือนกับว่าเกมนี้เนี่ยมีการบังคับให้ใช้ Vibrant Adventure ครับ คือมันจะทำให้ภาพเนี่ยมีความสวยขึ้นด้วย ดังนั้นก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ มาเดี๋ยวเราเนื่องจากพวกเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะ ผมก็จะขอเล่นแบบผ่านไปเร็วๆเลยแล้วกันเนาะ โอเคได้ละต้องคลิกขวา คือก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเอาคีย์การ์ดสีน้ำเงินนี้ครับ ไปทำการสแกนที่ประตูตรงนี้ อ่า และเราก็จะได้ในส่วนของตัว รีโมทครับ พร้อมกับโดรนมานะฮะ แล้วก็มีจดหมายด้วยนะครับ เป็นจดหมายที่เขียนถึงแม่นะครับ ซึ่งก็คือตัวเอกของเรานั่นเองนะครับ ถึงคุณแม่ ผมซ่อนอยู่ในห้องแต่ว่าผมต้องสู้กับปีศาจด้วยแหละ นี่คือโอกาสเดียวที่ให้แคลร์เนี่ยชอบผมนะ แล้วก็มีการเขียนว่า เออแคลร์เนี่ยโดนปีศาจขวางอยู่นะครับ แล้ว อ่าลูกของเราเนี่ยก็ทำการต่อสู้นะครับ ประมาณนั้น โอเค แม่พอมาย้อนเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราได้แบบเออ มันก็ทำให้เราได้ย้อนนึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาของคุณแม่กับโรงเรียนแห่งนี้เนาะว่าแบบคุณแม่ก็ผ่านเรื่องราวเลวร้ายมากี่ชั้นต่อกี่ชั้นก็ไม่รู้แล้วในโรงเรียนแห่งนี้ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าเมื่อไหร่จะได้เจอกับลูกสักทีหนึ่งดูเหมือนว่าเราต้องตามหาแบตเตอรี่สองอันใช่ปะโอเคครับ ไป อันแรกอยู่ตรงนี้นะครับ อันที่สองก็อยู่ตรงนี้อ่าเรียบร้อย ดูเหมือนว่าเราสามารถใช้อ่าย่อบวกกับการใช้ไอเทมได้นะครับ เพื่อทำการ teleport โดรนมาที่พื้นที่ของเรา โอเค เอาก่อนอื่นเลยครับ เราต้องทำการ โอ้ยนี่ไงโดรนมาแล้วนะครับ ว้าว ไหนลองเช็คดูซิ ชนไปเลยนานแหละหนึ่งครับ แล้วก็ชนตรงนี้อีกหนึ่ง และเราก็จะได้เห็น อ่า มาเร็วสิ เกิดอะไรขึ้นวะน่ะ ดูเหมือนว่าโดรนมันจะแปลกๆอะเนี่ย อ่ะผม reset โดรนก่อนครับ แล้วก็ให้โดรนลองเคลื่อนไปชน ชนดิ ป้าบเรียบร้อยครับ แล้วทีนี้ประตูเปิดแล้วก็จะเห็น Opila Bird นะครับ ทำการมองอย่างห่างๆสวัสดีครับ โอ้โห เออเว้ย เอาว่ะ แล้วก็ อุ๊ย กดผิดครับ เราต้องทำการเอาคีย์การ์ดสีน้ำเงินมาเปิดห้องนี้ ว้าว โอ้โห ความทรงจำเดิมๆ มันได้หวนคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ยอมรับเลยว่า ภาพสวยจริงครับ ลงทุนจัดเลยนะฮะ และดูเหมือนว่าตอนนี้ Opila Bird นะครับ จะต้องการเล่นภารกิจครับ ก็คือเราต้องทำการ เอาไข่นะครับ หก ฟอง ใส่เข้าไปในปากของนก Opila Bird ตัวนี้ครับ ต้องหา เอ่อ เอ้ย ตรงนี้มีคีย์การ์ดให้แปะได้ครับ ซึ่งมันน่าจะเปิดนี่ไง เห็นละนะฮะ แล้วก็ อึ๊บ เรียกโดรนให้มาตรงนี้ โดรนอยู่ตรงไหนวะ โดรน โดรนมายังอะ โดรนหาย อ๋อ อยู่แถวนี้แล้วครับ โอเค แล้วเราก็จะทำการ ให้มันมา ชนตรงนี้เลยครับ มาแล้วปุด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  เรียบร้อยครับ ได้ไข่มาอีกหนึ่งฟอง ได้มาสองฟองละ อีกฟองหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีเหมือนเป็นโน้ตปะใช่ไหมเออ นี่ไงนะครับ ซึ่งเป็นโน้ตเขียนว่า bring a friend day sticker นะครับ ดึงช้าๆล่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวฉีก โอเค เก็บไว้ก่อนนะฮะ ผมว่านะ เอาจริงนะครับ คือถ้าสมมุติว่า มีคนให้การตอบรับ Garten of Banban ใน Minecraft เนี่ยเยอะๆนะครับ ผมมั่นใจเลยว่าน่าจะมีภาคต่อๆไปอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงก็ ฝากสนับสนุนนะครับ ถ้าใครอยากจะลองเล่นเองเนี่ยก็สามารถไปซื้อที่ Marketplace ได้เลยนะฮะ โอเคเนาะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเหลืออีกชิ้นเดียวนะครับ ผมจำไม่ค่อยแม่น นี่ไงเจอละ อะชืบเรียบร้อยครับได้ครบแล้ว โอพิล่า กินไปซะ วาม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 เรียบร้อยครับ แล้วเราก็จะได้คีย์การ์ดสีเหลืองมาแล้วนะฮะ และหลังจากนั้นเราก็มาที่ห้องนี้ครับ พร้อมกับเอาคีย์การ์ดสีเหลืองมา แล้ว ดูเหมือนว่ากระจกสีเหลืองเนี่ยมันจะสามารถพังได้นะครับ ดังนั้นเราก็จะลองพังดู แต่เราต้องทำการสแกนนี่ก่อนนะฮะ แล้วก็ มาเลย ทำลายมัน นี่แน่ เฮ้อเว้ย คือเขาก็ใส่ใจดีนะครับ คือ Minecraft เนี่ยมันมันทำได้หลายอย่างมากเลยเนาะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เจ๋งดีครับ โอ้นี่ไง ได้ค้อนมาแล้วก็ได้ จดหมายครับ Distraction at one ว่ะ เกิดอะไรขึ้น ต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้เราได้ค้อนมาแล้วนะฮะ เราก็จะเอา อ่า เราก็อุ๊ย เราก็จะทำการงัด เอ่อ เอาไม้ออกมานะครับ เมื่อกี้นึกว่า เอ่อ Opila Bird ขยับนะครับ ไม่ขยับหรอก ใครจะไปทำอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ นี่นะ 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 ทุบมันให้เป็นดังโงกไปเลย แล้วก็มาที่บ่อบอลครับที่ เอ่อ เกิด โอ้โห เรียกได้ว่าเกิดความโกลาหลเกิดขึ้นนะกันนะครับ เอาคีย์การ์ดนี้มา เอา เราต้องทำยังไงวะ อ๋อ นี่ไง เจอแล้วครับ โอเค เราต้องสแกนตรงนี้ก่อนนะฮะ ทีนี้ก็จะทำการเปิดนะครับ โซนบ่อบอลเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้เราทำการกดตรงนี้ปุ๊บ เอ้ย รอด้วย ว้า เราต้องทำการกด interact ปะโถเอ้ย เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้เหมือนแบบ <laughs> เมื่อกี้แบบนึกว่ามันเหมือนกับเกมต้นฉบับไง คือเราสามารถกระโดดไปเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้ เราต้องทำการไปนั่งก่อนนะครับ นั่งไงวะ อ่า นั่งเรียบร้อยแล้วก็สแกนนะครับ โอ้ ดูเจ๋งขึ้นมาแบบมากๆเลยฮะ สถานีต่อไป บางนา เอา แล้วถ้านั่งแบบนี้มัน มันจะหันกลับหลังยังไงนะ เออ ไม่น่าจะได้หรือเปล่า อู้ เหมือนจะได้แฮะ โอเคครับ เรียบร้อย ทีนี้เราก็ต้องเอากระดาษ ที่วางไว้สักที่หนึ่งใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่เหรอ น่าจะ อ๋อ น่าจะอยู่ในนั้นนะครับ โอเค ตอนนี้เราต้องทำการ อ่า เปลี่ยนสีนะครับ ให้สีเนี่ยมันตรงตามตัวของมาสคอตนะครับ ได้เลย เอาล่ะ เราต้องเปลี่ยน นี่แน่ อันนี้สีเหลือง สีชมพู น้ำเงิน เขียว ต้องขาวครับ จัมโบ้จอสีเขียว อ่า โอพิล่าเบิร์ดสีชมพูนะครับ กัปตันฟิเดลสีม่วง หรือสีน้ำเงินวะ เฮ้ย ทำไมจู่ๆก็ได้ยินเสียงแปลกๆ อย่าเพิ่งมาสิพี่ ยังไม่ถึงเวลา สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สติงเกอร์ฟลินนะครับ สีส้ม เรียบร้อยครับ และประตูก็จะเปิด มี ในส่วนตัวจดหมายให้อ่านครับ เดี๋ยวขออ่านจดหมายก่อนละกันนะฮะ เอาล่ะ อันนี้ไง จดหมายเขียนว่าฉันอยู่ตัวลำพัง ฉันอยากจะเล่นกับนกนั่นจัง แต่ว่าทุกๆคนทิ้งฉันไป อีกคนนึงก็เขียนว่าทุกๆคนจัดงานปาร์ตี้โดยที่ไม่มีฉัน อีกคนนึงก็เขียนว่าคุณมาสันเห็นฉันแต่ว่าก็ไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ฉันกลัวจังเลยเพราะว่าหลุมนั่นมันเสียงดังมากๆ และเพื่อนของฉันก็กรีดร้อง แต่ว่านกเนี่ยดูท่าจะสนุกดีนะ อืม น่าจะเป็นเด็กแหละนะครับที่เขียนขึ้นมานะ แต่ละคนก็เขียนเรื่องราวที่ต่างกันออกไปนะครับ ทีนี้เราจะเอา เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออ เรียกโดรนมาก่อนนะครับ แล้วเราจะเอาสีนี้มาปุ๊บ มาแล้วครับ จิบหายแล้วครับ เร็วเข้าครับ โอ้โห อุ้ย ขนลุกขนพอง เอาล่ะทีนี้ เอ่อ มันจะมายังมันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับ ไปเลยครับ ไปเร็วครับ ว้าว เร็วๆวิ่ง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  แล้วก็ทำการกด emergency stop นี่แน่ ตกลงไปซะ เรียบร้อยครับ น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ รีบไปกันดีกว่า โอ้โอเค เออแต่ว่าเสียดายเนาะไม่ได้เห็นหน้าโอพิล่าเบิร์ดฟาดนะป้อง <laughs> ไม่มีนะครับอันนี้ โอ้โถเอ้ยน่าเสียดายจัง แต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราได้ในส่วนตัว คีย์การ์ดแล้วนะครับซึ่งเราก็จะทำการ เปิดห้องของคุณอุตมันนะครับ น่าจะใช่นะ เอาล่ะทีนี้ นี่ไง อุตมันอดัมครับผู้ที่เป็นจีโนมต้นของแบนแบนนั่นเองเพราะอย่างที่เราเคย พูดคุยกันในทฤษฎีเนาะว่าความจริงแล้วอ่ะอุตมันอดัมกับแบนแบนเนี่ยคือคนละคนกันนะครับแต่ว่าความทรงจำของอุตมันอดัมเนี่ยมันไปอยู่ที่แบนแบนด้วยเท่านั้นเองนะครับเป็นไปได้ว่าอุตมันอดัมเนี่ยอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้นะครับแต่ว่าตัวเนี่ยหายไปไหนไม่รู้นะโอเค ทีนี้เราต้องทำการกดปุ่มนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เรียกโดรนมานะครับ แล้วก็ทำการ เรียกให้ไปชนนะครับ แล้วลิฟต์สุดมหัศจรรย์ก็จะโผล่มา ไม่ใช่เหรออ่ะต้องกดตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ไงโอ้โห โคตรเท่อะ เอาว่ะ และลิฟต์ก็จะโผล่มาครับใช่ไหม ใช่ไหมน่าจะใช่แหละมาแล้ว โอเคแต่ว่าเรายังไม่ไปนะครับเดี๋ยวขอเปิดห้องนี้ให้ได้ก่อนนะ ผมจำได้ไม่แม่นว่า มันอยู่ตรงไหนนะไอคีย์การ์ดอันเนี้ยนะครับ อ่าทุกคนผมจำได้ละ คือเราต้องเอาไข่อีกใบหนึ่งที่อยู่ตรงพื้นที่แถวนี้นะครับแล้วก็เอาไข่ใบนั้นไปให้กับโอพิล่าเบิร์ดครับแล้วโอพิล่าเบิร์ดเนี่ยจะมอบคีย์การ์ดอันสุดท้ายให้โอเคไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวเอ่อ ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ เพราะยังไงซะอันนี้ก็เป็นเอ่อเป็นการเหมือน rerun เนาะเออหลายๆคนน่าจะเคยแบบว่าเอ่อเห็นผมเล่นไปแล้วนะครับใน Garten of Banban ภาคปกติเนาะก็ถือซะว่านี่เป็นการกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งให้หายคิดถึงแต่ว่าเป็นคนละเวอร์ชั่นละกันนะครับเนาะโอเคไป ลงลิฟต์กันฮะ เอาละประตูปิดอุ้ย Down we go ลงไปด้านล่างกันเถอะ และหลังจากนั้นนะครับ จัมโบ้จอชก็จะโผล่มา spoil หรือเปล่านี้อุ้ย เอาวะ มันอยู่ไหนวะ มาแล้วครับ ต้นเสียง อยู่ไหนเอ่ย มาแล้ว โอ้ ไม่ดีแล้ว นี่ไงมาแล้วครับ อือหือ สวัสดีครับ อ้าว เรียบร้อยครับ จบไปแล้วนะฮะสำหรับ Garten of Banban ตอนแรกครับ เราผ่านแบบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่ายังขาดในส่งตัว คีย์การ์ดอีกอันหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Garten of Banban ก็คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยเนาะส่วนตัวผมผมชอบนะ คือถ้าให้พูดตามตรงเลย คือมันภาพมันสวยกว่ากว่า Garten of Banban ภาคแรกอีกอะเออแล้วด้วยความที่ Minecraft Bedrock เนี่ยมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ มี add-on เสริมให้มีอะไรอย่างเงี้ยที่ Minecraft เองก็อยากจะให้กับทาง Developer อยู่แล้ว พอ Developer ได้ Material หลาย ๆ อย่างมารวมกันเนี่ย มันเลยทำให้ Garten of Banban ใน Minecraft เนี่ยมันดีขึ้นมาก ๆ เลยนะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ที่กล่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าจนกว่าจะถึงวันนั้น เอาไว้เราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม